สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝาก 2 EP ครับ คือ EP 1 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและ EP 2 ศึกกัลโช่เซเรียอา และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 ศึกกัลโช่เซเรียอา 2 คู่ อูดิเนเซ่กับซามโดเรีย เอมโปลีกับซาแรนิตาน่า ห้ามพลาดในประกาศทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป อูดิเนเซ่กับซามโดเรีย แข่งขันกันตอน 5 ทุ่มครึ่ง สนนราคาให้อูดิต่อที่ 1 ลูก อูดิเนเซ่ก็ถือว่าเป็นทีมในโซนปลอดภัย มีคะแนนแบบสบายใจชิวๆได้ไม่มีปัญหา ผลงานที่ผ่านมาของอูดิเนเซ่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนัก ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เพียงแต่การเก็บแต้มเก็บคะแนนได้สัดส่วนใหญ่ เกิดขึ้นมักเมื่อลงเล่นในถิ่นของตัวเอง อย่างน้อยก็มีผลเสมอค่อนข้างจะการันตี 1 แต้ม มีผลชนะบ้างประปราย ในขณะที่ซามโดเรียเป็นอาการหนักและก็น่าจะตกชั้นอย่างแน่นอน เพราะพวกเขาเป็นทีมอันดับสุดท้าย เป็นทีมบ๊วย ที่มีคะแนนอยู่เพียงแค่ 17 แต้ม ลำพังแค่ตามหลังรองจ่าฝูงก็ปาเข้าไป 7 คะแนนแล้ว และผลงานที่ผ่านมาของซามโดเรียยังคงสะกดคำว่าชนะไม่เป็น มีแต่เสมอกับแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะนั้นนี่คือภาพรวมๆระหว่างอูดิเนเซ่กับซามโดเรีย ตัวพูตัวแฮนดิแคป ที่เปิดออกมา เจ้ายังคงไว้ใจช่องเจ้าบ้านอูดิเนเซ่มากกว่าอย่างโดดเด่นเห็นชัด 4 จาก 1 รายปรับราคาลดลงนะ 4-1 ในช่องเจ้าบ้านนะ ในขณะที่ช่องเสมอเป็น 2-3 ปรับลดลง 2 เพิ่มขึ้น 3 และช่องทีมเยือนก็เช่นเดียวกันปรับลดลง 2 เพิ่มขึ้น 3 เพราะฉะนั้นหลักๆอยู่ที่ช่องเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ครับ ในการเก็บชัยชนะ แฮนดิแคปราคา 1 ลูก เลทนี้เจ้ายังเชื่อใจบอลต่อมากกว่า 4 จาก 5 รายปรับราคาลดลงเชื่อใจบอลต่อ และมี 4 จาก 5 รายปรับราคาเพิ่มขึ้นไม่เชื่อใจบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยังเชื่อว่าอูดิเนเซ่ที่ลงเล่นในบ้าน จะสามารถเอาชนะซามโดเรียทีมเวิร์คของตารางได้อย่างแน่นอน ไปลุ้นเม็ด2ของแถมเพื่อกินเต็มกัน วางใส่ต่ออูดิเนเซ่เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10 ดาวตัวที่ 1 ของ EP 2 ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปเอมโปรีกับซาแลนิตาน่า เวลาแข่งขัน 5 ทุ่มครึ่งเหมือนกันเลย เหมือนคู่แรก เอมโปรีต่อที่ปปา-10 เอมโปรีและซาแลนิตาน่าทีมอันดับติดกันเลย15 กับ 14 มี 35 คะแนนเท่ากัน ด้วยคะแนนที่มีอยู่ค่อนข้างสบายอกสบายใจในการอยู่รอด เพราะนั้นเจอกันเองเกมนี้ ก็อาจจะเป็นการตัดแต้มกันเอง แซงหน้าแซงอันดับกันเองครับสำหรับทั้งเอมโปรีและซาแลนิตาน่า ผลงานโดยรวม เอมโปรีชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ในขณะที่ซาแลนิตาน่า ชนะ 1 เสมอ 4 ไม่แพ้ ตัวพูตัวแฮนดิแคปที่เปิดออกมา ปรากฏว่า มองไปที่โอกาสเสมอเป็นหลักเลย ถ้าเจ้าปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเอมโปรี ปรับเพิ่มขึ้น 4 ลดลง 1 ในช่องซาแลนิตาน่า หลักๆคือโอกาสเสมอ และก็มีความที่ไม่ไว้วางใจทั้งช่องเจ้าบ้านและช่องทีมเยือนในการเก็บชัยชนะ เพราะปรับราคาเพิ่มขึ้นซะเป็นส่วนใหญ่ แฮนดิแคปเป็นราคาเอมโปรีต่อปอปา เลทนี้เจ้าทั้ง5รายไม่เชื่อใจบอลต่อเลยครับ ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกันก็ปรับราคาลดลงทั้งหมดในช่องซาแลนิตาน่า ไว้เนื้อเชื่อใจบอลรองทีมเยือนมากกว่า เพราะนั้นภูชี้โอกาสเสมอ แฮนดิแคปถือหางบอลรอง อาการแบบนี้ก็ต้องสวนรองซาแลนิตาน่าสถานเดียวครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ของ EP 2 ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ เพราะนั้น EP 2 ศึกกัลโช่เซเรียอา2คู่ทวนอีกครั้ง คู่แรก เป็นการพบกันระหว่างอูดิเนเซ่กับซามโดเรีย คู่ที่2เป็นการพบกันระหว่างเอมโปรีกับซาแลนิตาน่า ก็จัดไปเป็นตัว10ดาวคู่อย่างที่บอกได้กล่าวกันไว้ ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 รบกวนติดตามด้วย ส่วน EP 2 มีเท่านี้ สวัสดีครับ